บทที่ 19 พ่อบ้านแซ่ลิ้ม จูเชียงกล่าวว่าท่านคงต้องการรับกวนอิมมรกตคืนไปกวนอิมมรกตแม้เคยเป็นของเราแต่ถูกพวกปราสาทดำช่วงชิงไปท่านเมื่อได้จากปราสาทดำย่อมนับว่าเป็นสมบัติของท่านเพียงแต่ของนี้เป็นเป้าหมายแห่งการช่วงชิงของชาวบุริมท่านควรซุกซ่อนไว้ให้มิดชิดจูเชียงงงงันไปแล้วพฤติการของอั้งเนียจือเป็นที่น่าคลางแคลงสงสัยอย่างใหญ่หลวงพร้อมกันนั้นนางชนัยต้องใช้แผลแดงคลุมหน้ามองพักหลังแผลแดงที่แท้เป็นอย่างไร เหตุใดจึงปกปิดบดบังไว้อั้งเนียจือส่งเสียงดังขึ้นว่าจูเชียงขณะนี้ท่านรู้สึกเป็นอย่างไรวาจานี้ฉุดรั้งจูเชียงกลับมาสู่ความเป็นจริง อาการบาดเจ็บภายในที่สาหัสของตนหากไม่ทันพยาบาลรักษาเชื่อว่าชีวิตต้องดับสลายแต่ตนไม่อาจผนึกกำลังภายในตัวเองรักษาอาการบาดเจ็บนับว่าเป็นไปไม่ได้กำลังภายในข้าพเจ้าไม่อาจผนึกขึ้นได้อ้อท่านบาดเจ็บสาหัสถึงปานนี้หรือรู้สึกสาหัสยิ่งข้าพเจ้าเกรงว่าเราจะตรวจดูอาการท่าน วาจาขาดคำเงาร่างสีแดงได้พลิ้วผ่านข้างกายอ้อมไปถึงเบื้องหลังจูเชียง จากนั้นจูเชียงรู้สึกมีนิ้วมือเคลื่อนไหวอยู่ตามจุดเส้นบนร่างกายทันใดได้ยินอ้างเนียเจ้ออุทานดังอากล่าวเสียงสั่นสะท้าน ท่านถูกลมปราณมหากาฬของอสูรคุ้มคลั่งทำร้ายตอนนี้อวัยวะภายในบอบช้ำอย่างสาหัสจูเชียงทวนคำเสียงกระเสาว่าลมปราณมหากาฬเลยมิผิดปัจจุบันนี้เราไม่มีความสามารถช่วยเหลือได้จูเชียงเฟือนหัวเราะอย่างหดหู่กล่าวว่าอย่างนั้นข้าพเจ้าจะก้มหน้ารับชะตาชีวิตไม่ท่านมิอาจตายกระแสเสียงพลุ่งพล่านสร้างความพิศวงสงสัยให้กับจูเชียงอย่างใหญ่หลวงตนไม่มีความหวังว่าจะได้รับการช่วยเหลือจากฝ่ายตรงข้าม เมื่อฟังนางบอกว่าตนถูกลมปราณมหาการทำร้ายจึงท้อแท้ทอดอะไรไปถามว่าข้าพเจ้าไฉนไม่อาจตายหรือเราต้องให้ท่านมีชีวิตสืบไป เพราะเหตุใดหรืออย่าได้ถามมากความจูเชียงหุบปากแนบแน่นแต่ในใจตื่นเต้นสงสัยยิ่งหนักพฤติการของนางอสูรนี้สุดที่จะสันนิษฐานคาดเดาได้จริงๆเนิ่นนานให้หลังจึงได้ยินอ้างเนจือกล่าวว่าตอนนี้เรามีแต่ยืดชีวิตท่านไปอีกครึ่งเดือนในระหว่างนี้ท่านจะมีสภาพเช่นคนธรรมดาสามัญทั่วไปทั้งนี้เพราะกำลังภายในของท่านแตกซ่านไม่อาจผนึกรวมได้ ข้าพเจ้าจะมีชีวิตอีกครึ่งเดือนเลย เราจะใช้ตัวยายืดชีวิตท่านไปแต่ท่านมีที่พำนักพักกายหรือไม่จูเชียงคบคิดแล้วตอบว่ามีอยู่ที่ก้นหุบเขานี้เองการก่อนเป็นรังของก้าวมารแห่งแดนดินดีมากท่านรอเราอยู่ที่นี้ครึ่งเดือนรอท่านครึ่งเดือนเลยถูกแล้วเราจะไปสถานที่หนึ่งขอยาให้ท่านแต่เป็นอะไรหรือจะอย่างไรก็ตามเราต้องให้ท่านมีชีวิตสืบไป จูเชียงกล่าวเสียงสั่นสะท้านว่าท่านไฉนต้องทำต่อข้าพเจ้าอย่างนี้ ภายหน้าท่านจะเข้าใจข้าพเจ้ามีกล้ารับพระคุณยิ่งใหญ่ของท่านเช่นนี้หุบปากเราอ้างเนียเจอเพียงกระทำเรื่องที่ตัวเองยอมกระทำบัดนี้ท่านอาปากขึ้นจูเชียงอ้าปากขึ้นยาเม็ดหลายเม็ดถูกดีดเข้าไปในปากละลายเป็นหยาดน้ำชุ่มเชิญไหลรินสู่ลำคอ หอมปลอดโปร่งยิ่งนักมิทราบเป็นยาวิเศษใด จากนั้นจุดหลายแห่งบนร่างกายถูกฝ่ายตรงข้ามใช้พลังดัชนีจี้สกัดไว้ เพื่อสกัดไม่ให้อาการบาดเจ็บภายในลุกลามกำเริบอีกครึ่งเดือนพบกันใหม่ถ้อยคำสุดท้ายแว่วแต่ห่างเสียงแสดงว่าอังเนียเจอละลิ้วไปไกลแล้วจูเชียงอดแตกตื่นในวิชาตัวเบาอันว่องไวของนางไม่ได้ ตัวยาของอังเนียจือตกถึงท้องจุดตังช้างที่ท้องน้อยก็บังเกิดพลังอันร้อนระอุแผ่ซ่านไปยังส่วนสัตว์ต่างๆของร่างกายอาการเจ็บปวดประลาสนาการไปทันทีแต่กำลังภายในยังไม่อาจผนึกรวมรังได้จูเชียงพุนลุกขึ้นหวนนึกถึงเส้นทางเข้าสู่หุบเขาที่รกครึ้มด้วยพงพฤกษ์ตนซึ่งตอนนี้มีสภาพเจกเช่นคนธรรมดารู้สึกยากจะเดินตัดผ่านเข้าไปแต่นอกจากนี้แล้วหามีวิธีอื่นไม่จำต้องอยู่ในตึกศิลาก้นหุบเขารอคอยอ้างเนียจือเป็นเวลาครึ่งเดือนจูเชียงสูดลมหายใจลึกๆหันกายเคลื่อนเท้าเข้าสู่หุบเขาทีละก้าว ทันใดเสียงตะวันอันหนักหน่วงดังขึ้นว่าหยุดไว้ จูเชียงสะท้านใจว่าชะงักเท้าหันกลับไปพลันแตกตื่นจนควันสั่นสะท้าน เบื้องหน้าสายตายืนยัดด้วยคนชุดขาวร่างสูงใหญ่หน้ากลมเกลี้ยงแต่ไร้สีเลือดที่ด้านหลังยืนยัดด้วยนักสู้ดำสองคน โดยไม่ต้องสงสัยผู้ที่มาเป็นขุมกำลังของปราสาทดำนั่นเองจูเชียงพยายามข่มใจกล่าวว่าท่านเป็นใครคนชุดขาวเสยยิ้มกล่าวว่าองครักษ์พิทักษ์แห่งปราสาทดำ ตุลาการข่าวพวกท่านมีคำสั่งสอนใดหรือทารกอย่าได้แซงโงงมไป ปราสาทดำเราไล่ล่าสอหาเจ้าทุกแห่งหนที่แท้มาลบซ่อนในที่นี้เองบัดนี้มอบกวนอิมมรกตมา จูเชียงถอยกายไปก้าวใหญ่สำนึกในสถานการณ์เป็นอย่างดีหากไม่ใช่ถูกลมปราณของอสูรคุ้มคลั่งกระแทกกระเทือนจนกำลังภายในแตกซ่านสลายตนที่ได้รับถ่ายทอดกำลังภายในจากสามจอมมารคาดว่าสามารถหักล้างกับตุลาการขาวแต่ขณะนี้ตนไม่ผิดกับคนธรรมดาที่ปราศจากฝีมือเลยตุลาการขาวผู้เป็นองครักษ์พิทักษ์แห่งปราสาทดำอีกผู้หนึ่งสืบเท้าเข้ามาเข็นเสียงว่าทารกเจ้าจะมอบมาแต่โดยดีหรือต้องให้เราลงมือ ท่านลงมือเถอะเราจะฉีกกระชากเจ้าทั้งเป็นกล่าวจบคำโบกมือวูบนักสู้ดำผู้หนึ่งกระชากกระบี่ดังขวับทะลานเข้ามาดังประกายไฟ สะบัดกระบี่ฟันใส่จูเชียง จูเชียงก้าวเท้าเบี่ยงหลบมาด้านซ้ายตามสัญชาตญาณคุมกระบี่เฉียดผ่านกายไปอย่างบุดหวิดตุลาการขาวแค่นหัวร่ออย่างเย็นชาเสอกายมายื่นมือตะปบทวงท่ารวดเร็วฉับไวเพียงท่าฝีมือนี้ก็แสดงว่าเหนือกว่าตุลาการเขียวอีกจูเชียงไม่ทันมีความคิดหลบหลีกชีพจรข้อมือก็ถูกฝ่ายตรงข้ามคว้าจับไว้แนบแน่นในยามที่กำลังภายในแตกซ่านสลายไม่อาจเกรงกำลังต้านทานรู้สึกปวดแปรปราบบนข้อมือดังถูกคีมเหล็กหนีบไว้จูเทียงนอกจากรามือรอความตายหามีวิธีอื่นได้ไหม มีแต่ยอมรับชะตาชีวิตแล้วตุลาการขาวเป็นจอมมารร้ายที่มีสันดานโหดเหี้ยมเมื่อคลากลุ่มจูเชียงไว้เมื่ออีกข้างหนึ่งก็ตวัดขึ้นหมายกดกระแทกลงบนศีรษะจูเชียงจูเชียงพลันบังเกิดปฏิภาณวูบหวนนึกถึงหยกประดับที่ดารุณีชุดขาววังคีเองกำนันให้นางบอกว่าหากประสบภัยให้แสดงออกไปจะบังเกิดประสิทธิภาพมิทราบว่าศักดิ์สิทธิ์จริงหรือไม่จึงร้องดังๆว่าปล่อยมือตุลาการขาวหัวเราะเกียกๆกล่าวว่าเจ้ากำลังฟันไปข้าพเจ้ามีของสิ่งหนึ่งแสดงต่อท่านของสิ่งใดหรือปล่อยมือข้าพเจ้าก่อนเฮ้มิเกรงว่าเจ้าจะโบยบินขึ้นฟ้าได้หรอกจากนั้นคลายมือออกจริงๆจูเชียงล้วงหยิบหยกประดับชิ้นนั้นจากอกเสื้อวางไว้ใจกลางฝ่ามือยืนส่งไปเบื้องหน้ากล่าวว่าท่านรู้จักของสิ่งนี้หรือไม่ นักสู้ดำที่ด้านข้างอุทานอย่างแตกตื่นว่าประกาศิตดำจูเชียงโลกคลายใจตนไม่ทราบว่าประกาศิตดำเป็นของอะไรแต่แสดงว่าหยกประดับนี้มีประสิทธิภาพขึ้นมา ตุลาการขาวเพ่งมองหยกประดับชิ้นนั้นขมวดคิ้วกล่าวว่าท่านมีความสัมพันธ์อันใดกับเจ้าของประกาศิตดำจูเชียงลังเลเล็กน้อยเจ้าของประกาศิตดำที่แท้เป็นใครหากบอกว่าเป็นดารุณีชุดขาววังคีเองรู้สึกเป็นไปไม่ได้อาศัยนางย่อมมีอาสยบพวกปราสาทดำได้ น่ากลัวเป็นอาจารย์หรือญาติอาวุโสของนางในห้วงคับขันจูเชียงได้แต่กล่าวว่าย่อมต้องรู้จักคุ้นเคยกันตุลาการขาวหน้าบิดเบี้ยวปัญญากล่าวว่าในเมื่อเจ้ามีประกาศสิทธิ์ดำก็จะละเว้นชีวิตเจ้าจูเชียงกลับตะลึงลานไปเพราะหยกประดับชิ้นเดียวเป็นเหตุให้รอดชีวิตจากพวกปราสาทดำยิ่งนี้ออกจะเหนือความคาดหมาย จึงหันกายหมายจะจากไปเบื้องหน้าปรากฏเงาร่างถลันบุบตุลาการขาวถลันออกขวางหน้าไว้จูเชียงหน้าแปลเปลี่ยนอย่างรุนแรงกล่าวว่าท่านคิดกลับกลอกคืนคำหรือตุลาการขาวแค่นหัวเราะกล่าวว่าเราจะละเว้นชีวิตเจ้าแต่เจ้าต้องมอบกวนอิมมรกตมากระทำไม่ได้ วาจากระตุ้นสันดานชั่วร้ายของตุลาการขาวขึ้นมันแม้ยำเกรงต่อเจ้าของประกาศสิทธิ์ดำแต่ประมุขปราสาทดำมอบหมายให้มันนำกวนอิมมรกตกลับไปให้จงได้หน้าที่นี้ไม่อาจผิดพลาดเป็นเด็ดขาดจึงเบิงตาสาดประกายโชติช่วงคำรามว่าทารกจะบีบบังคับให้เราต้องลงมือเราองครักษ์พิทักษ์จะส่งเสริมเจ้าก็ได้ร่างบูบเข้าหาอย่างรวดเร็วตะปบคว้าต้นคอจูเชียงสะบัดเวียงไปยังก้อนหินมหึมาที่ห่างไปหลายวาทันทีจูเชียงแตกตื่นจนวิญญาณกระเจิดกระเจิงแรงเวียงครั้งนี้ดุดันยิ่งร่างของตนพอปะทะกับหินใหญ่ย่อมต้องแหลกลานไปแน่นอนสภาพความจริงไม่ให้จูเชียงมีโอกาสดิ้นรนร่างพุ่งละเลี้ยวเข้าหาหินใหญ่ดุจเก่าทันหลุดจากแหล่งทำเยี่ยงนี้ไม่ได้เสียงตวาดของคนผู้หนึ่งพลันดังขึ้นจูเชียงรู้สึกว่าร่างชะงักงันแล้วตกวูบลงคล้ายถูกคนรับไว้ในมือจากนั้นถูกปล่อยลงกับพื้นได้ยินตุลาการขาวอุทานดังเอ๊ะขึ้น จูเชียงคมสติเพ่งมองไปจึงเห็นว่าฝ่ายตรงข้ามเป็นบุรุษกลางคนชุดบัณฑิตอายุ20เศษใบหน้ามีรอยยิ้มรู้สึกน่าสนิทสนม แต่สายตาพอประสานสู้กับฝ่ายตรงข้ามใจพลันสะท้านหวั่นไหว ประกายตานั้นคมกล้าดุจอาวุธคล้ายกับจะมองทะลุไปซึ้งถึงหัวใจของคนจูเชียงขณะจะเอ่ยขอบคุณที่ฝ่ายตรงข้ามได้ช่วยเหลือตุลาการขาวก็กล่าวขึ้นว่าลิ้มจ้องกวงพอมานแซลิมท่านก็ออกจากปราสาทมาเลย คำเรียกลิ้มจ้องกวงของมันทำให้จูเชียงใจสถานปานจะขาดร้อนฝ่ายตรงข้ามกลับเป็นพวกแนวเดียวกันแสดงแน่ชัดบัณฑิตกลางคนแซ่ลิมนี้เป็นจ้องกวงปราสาทดำนั่นเองบัณฑิตกลางคนกล่าวอย่างเนิบนาบว่า ท่านประมุขมอบหมายให้เราออกมา องครักษ์พิทักษ์ท่านก็วู่วามเกินไป เมื่อครู่ยังดีที่เรามาทันท่วงทีหาไม่ก็อาจกลับไปรายงานแล้ว ตุลาการขาวมีท่าทียำเกรงฝ่ายตรงข้ามยิ่ง กล่าวว่าเป็นความวู่วามของบริวารเอง แต่ทารกอัปลักษณ์นี้ไม่ยอมมอบกวนอิมมรกตมาเสียโดยดี เอาเถอะ ท่านพ้นหน้าที่หากวนอิมมรกตแล้ว เราจะจัดการนำมาจากทารกนี้เอง อีกประการท่านประมุขต้องการจับเป็นทารกนี้สอบปากคำด้วยตัวเอง ทราบแล้ว จบบทที่ 19